สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบแปด กันยายน สองพันสิบแปด นะครับอยู่กับอาชวีทางอาร์เซนอลดิครับหลังจากที่อาร์เซนอลเนี่ยสามารถบุกไปเก็บสามแต้มจากการเอาชนะแอตเลติกบิลเบาได้ถึงซานมาเมสไปสองประตูต่อศูนย์นะครับซึ่งก็ทำให้ทีมปืนใหญ่เนี่ยเก็บสามแต้มล้ำค่าได้นะครับเพราะว่าไม่ใช่ใครที่ไหนจะไปเก็บสามแต้มจากสนามแห่งนี้ได้ง่ายๆนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามหลังจากจบการแข่งขันนัดแรกเนี่ยอาร์เซนอลก็ไม่ได้เป็นจ่าฝูงของตารางคะแนนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเนื่องจากในค่ำคืนเดียวกันเนี่ยก็มีอีกหลายทีมทำการแข่งขันนะครับอย่างยูเนียนแซงกิโลเซ่จากเบลเยียมที่ไปเก็บสามแต้มจาก พี เอส วี ไอโฮเฟนจากการเอาชนะทีมดังของเนเธอร์แลนด์ไปได้สามประตูต่อหนึ่งเนี่ยก็ทำให้พวกเขาถูกวางไว้ในตำแหน่งจ่าฝูงจะพูดอย่างนั้นก็ได้นะครับร่วมกับอาร์เซนอลซึ่งถึงแม้ว่าจะมีสามแต้มเท่ากันแต่ว่ายูเนียนแซงกิโลเซ่เนี่ยก็ยิงไปสามประตูผลต่างประตูได้เสียสองลูกเท่ากันนะครับแต่ว่าอาร์เซนอลเนี่ยยิงไปสองลูกในขณะที่ยูเนียนแซงกิโลเซ่เนี่ยยิงไปสามลูกนะครับก็ถูกจัดให้อยู่ในตำแหน่งอันดับที่หนึ่งหลังจากการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดแรกค่ำคืนวันอังคารที่ผ่านมานะครับแต่หลังจากผลการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับซึ่งก็มีหลายทีมดังเก็บชัยชนะได้รวมถึงยิงประตูได้มากกว่าอาร์เซนอลนะครับพวกเขาก็แซงขึ้นไปโดยผลการแข่งขันของคู่อื่นๆก็อย่างที่ได้รายงานไปนะครับนอกจากอาร์เซนอลที่บุกไปเอาชนะแอตเลติกบิลเบาได้สองประตูต่อศูนย์แล้วยูเนียนแซงกิโลเซ่ที่บุกไปเอาชนะ พี เอส วี ไอโฮเฟน ได้ถึงสามประตูต่อหนึ่งเนี่ยทีมอื่นๆที่เก็บชัยชนะได้ก็จะมีทีมอย่างเรอัลมาดริดนะครับที่เปิดบ้านเอาชนะมาร์เซย์ไปได้สองประตูต่อหนึ่งท็อตแนมสเปอร์ที่เปิดท็อตแนมสเปอร์สเตเดียมเอาชนะบีอาร์เอลได้หนึ่งประตูต่อศูนย์คาราบักบุกไปเอาชนะเบนฟิก้าได้เฉยเลยนะครับสามประตูต่อสองซึ่ง ถ้ารวมกับผลการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมาก็จะมีทีมอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับที่เอาชนะอตาลันตาไปได้ถึงสี่ประตูต่อศูนย์อินเตอร์มิลานบุกไปเอาชนะอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมได้สองประตูต่อศูนย์นะครับไบเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านเอาชนะเชลซีไปสามประตูต่อหนึ่งลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะแอตเลติโกมาดริดไปในช่วงนาทีบาปนะครับสามประตูต่อสองก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ลิเวอร์พูลขึ้นนำคู่แข่งไปถึงสองประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็เอาชนะคู่แข่งไปในช่วงทดเจ็บอีกแล้วนี่ก็ปาเข้าไปเกมที่ห้าของการเอาชนะคู่แข่งในช่วงทดเจ็บตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาซึ่ง ในบรรดาทีมที่คว้าสามแต้มทั้งหลายเนี่ยก็มีทีมอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงแน่ๆนะครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าอาร์เซนอลแล้วก็จะแซงขึ้นไปอยู่ในอันดับที่หนึ่งของตารางถึงแม้ว่าจะมีสามแต้มแต่พวกเขามีผลต่างประตูได้เสียถึงสี่ลูกนะครับส่วนยูเนียนแซงกิโลเซ่กับไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยก็มีสามแต้มแล้วก็มีผลต่างประตูได้เสียสองลูกยิงไปสามลูกเสียหนึ่งลูกเท่ากันนะครับก็ถือว่าเป็นที่สองร่วมส่วนอาร์เซนอลนี่ก็ตามมาอยู่ในอันดับที่สี่นะครับซึ่งก็เชื่อว่าแฟนบอลอาร์เซนอลหลายคนก็คงจะสบายใจนะถ้าหากว่าทีมไม่หลุดไปจากอันดับที่แปดหลังจากการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบลีกเฟสแข่งขันกันครบทุกคู่ทุกสนามนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามตารางคะแนนก็ยังไม่เป็นที่สิ้นสุดนะครับหลังจากการแข่งขันนัดแรกซึ่งยังจะต้องรอผลการแข่งขันในค่ำคืนนี้นะครับซึ่งมีหลายทีมที่จะต้องลงทำการแข่งขันคำถามก็อาจจะมีเข้ามาบ้างนะครับถ้าท่านใดจำไม่ได้ว่าการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือแม้แต่ยูโรปาลีกแล้วก็ยูเอฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยก็จะมีบางสัปดาห์นะครับที่เป็น Exclusive Week ของแต่ละรายการนะครับซึ่งจะไม่มีรายการอื่นแข่งขันร่วมด้วยอย่างเช่นในฤดูกาลนี้สัปดาห์แรกนี้เนี่ยก็จะมีเพียงแค่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับที่ลงทำการแข่งขันในขณะที่การแข่งขันรายการอื่นๆอย่างยูเอฟ่ายูโรปาลีกแล้วก็คอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยก็จะไม่มีการแข่งขันในสัปดาห์นี้นะครับนั่นทำให้โปรแกรมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยถูกกระจายแข่งขันกันตั้งแต่ค่ำคืนวันอังคารรวมถึงค่ำคืนวันพุธแล้วก็จะมีคืนวันพฤหัสบดีนี้ด้วยนะครับซึ่งทีมดังอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่จะเป็นคู่แข่งสำคัญของอาร์เซนอลในนัดสุดสัปดาห์นี้ของเกมพรีเมียร์ลีกพวกเขาจะเสียเปรียบพอสมควรนะครับกับการที่จะมีเวลาได้พักฟื้นร่างกายน้อยกว่าเมื่อแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนาโปลีในค่ำคืนนี้นะครับก็เดี๋ยวผลการแข่งขันเป็นยังไงแล้วก็ตารางคะแนนหลังจากจบการแข่งขันนัดแรกจะออกมาเป็นยังไงอาร์เซนอลจะอยู่ณจุดไหนหลังจากผ่านการแข่งขันนัดแรกซึ่งถึงแม้ว่านัดต่อไปจะรออีกไม่นานแต่ว่าก็เชื่อว่าแฟนบอลอาร์เซนอลน่าจะอยากเห็นว่าทีมปืนใหญ่เนี่ยจะอยู่ตรงไหนหลังจากที่ทุกทีมจากสามสิบหกทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลนี้เนี่ยได้ผลการแข่งขันครบทุกทีมนะครับก็เดี๋ยวใน วันพรุ่งนี้เนี่ยทางอาร์เซนอลดีครับก็จะนำมาอัปเดตกันให้นะครับสำหรับภาพรวมแล้วก็สรุปสถานการณ์ของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหลังจากการแข่งขันนัดแรกในรอบลีกเฟสจบลงนะครับเอาละสำหรับความพร้อมเกี่ยวกับเกมพรีเมียร์ลีกในสุดสัปดาห์นี้นะครับก็น่าจะต้องมีคำถามสำคัญเรื่องของการจัดตัวที่ปืนใหญ่อาร์เซนอลจะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงแม้ว่าพวกเขาจะ ได้พักน้อยกว่า แต่ก็ไม่ได้การันตีว่าเราจะสามารถทำได้ดีกว่า โดยความน่าสนใจของค่ำคืนนี้ก็จะไปอยู่ที่เกมแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนาโปลีนะครับก็แข่งขันกันในเวลา สองนาฬิกา เช่นเดียวกันกับบาร์เซโลนาจะบุกไปเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแล้วก็สปอร์ติ้งลิสบอนที่จะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไครัตไมตี้อีกคู่หนึ่งแข่งกันเร็วหน่อยนะครับตั้งแต่เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นไบเออร์เลเวอร์คูเซนที่จะได้บุกไปเยือนโคเปนเฮเกนก็หวังว่านาโปลีเนี่ยจะทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ต้อง กระเสือกกระสนแล้วก็ใช้พละกำลังไป จนหืดขึ้นคอนะครับก่อนที่จะรู้แพ้รู้ชนะกันไปในค่ำคืนนี้แล้วก็หวังว่าจะส่งผลกระทบถึงเกมพรีเมียร์ลีกในสุดสัปดาห์นี้ที่พวกเขาจะต้องบุกไปเยือนเอมิเรตส์สเตเดียมของอาร์เซนอลนะครับซึ่งถึงเวลานั้นก็หวังว่าอาร์เซนอลจะใช้ความได้เปรียบนะครับในการเล่นในบ้านแล้วก็สภาพร่างกายที่จะได้พักมากกว่าถึงแม้ว่าจะต้องเสียเวลาเดินทางนะทั้งไปแล้วก็กลับจากสเปนกว่าจะได้พักก็คงจะไม่ได้ต่างกับแมนเชสเตอร์ซิตี้สักเท่าไหร่นะเพราะว่าพวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้เดินทางไปไหนนะครับยังคงเล่นอยู่ที่เอติฮัดสเตเดียมแต่หลังจากนั้นพวกเขาก็ต้องเดินทางมาที่ลอนดอนนะเพื่อเล่นเกมพรีเมียร์ลีกในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้นะครับเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีก็เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมีอัปเดตเรื่องราวความพร้อมของทั้งสองทีมกันมาให้นะครับในคลิปนี้ก็เดี๋ยวรอดูสภาพของแมนเชสเตอร์ซิตี้กันในค่ำคืนนี้กันก่อนนะครับแล้วพรุ่งนี้เนี่ยเราก็จะได้มาว่ากันนะครับถึงเรื่องราวของบทสรุปของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบลีกเฟสนัดแรกนะครับแล้วก็ต่อเนื่องด้วยเรื่องราวของความน่าสนใจความพร้อมแล้วก็เรื่องราวของเกมพรีเมียร์ลีกในสุดสัปดาห์นี้นะครับที่ปืนใหญ่อาร์เซนอลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาล่ะสำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวข่าวสารความเคลื่อนไหวมาฝากกันประมาณนี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากแฟนบอลทุกท่านเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนิดนึงนะครับขอบคุณนะครับ